มีเสียง
วันนี้มาอัปเดตพริกที่ปลูกไว้นะพรวนดินให้เขา
ดูหญ้าดิ เต็มไปหมดเลยอ่ะ
อืม
สปริงเกอร์ก็ไม่ได้ลด
ดีฝนมันตกให้ช่วยหน่อย โอ้โหแมลงเต่าทองมาบานเลย
ไหนอ่ะ อันไหนคือแมลงเต่าทองเอ้ย นั่นไง
นี่นี่
เห็นไหมคะเนี่ย แมลงเต่าทอง นั่นนั่นเดินเดินเดิน
ชอบชอบ
เอาหายตัวไปแล้วไปอยู่ใต้ใบไปแล้ว
ตัวหายตูดนู่นน่ะอยู่ข้างล่างนู่น หนีไว
แมลงเต่าทองจริงด้วย
มาดูพริกนะปลูกพริกไว้ ทั้งพริกทั้งมะเขือเลยดายหญ้าจะไม่ไหวละร้อน เหนื่อยด้วยร้อนด้วย เอฟ ซี ทั้งหลาย นี่ นี่แหละชีวิตชาวสวน อย่าไปสวนนะบอกตรงนะ อย่าสวนดีที่สุด ตามกระแส พยายามอย่าสวนอย่าสวน สวนก็เป็นอย่างเงี้ยเหงื่อแตก
โอ้โห
เห็นไหม
อืม มียุงด้วยอ่ะ กัด ยุงกัด อืม ทำช้าๆดิก็เหนื่อยหรอก
อืม
เอา ไปกระแทกโดนไอ้สปริงเกอร์แล้ว อืมดูหญ้าดิ ฝนตกปุ๊บก็หญ้ามาแบบโอ้ยเต็มเลยอ่ะ
งาม หญ้างามมาก แต่ยายคงไม่มียาย
อืม <laughs> มีแต่หญ้า อันนี้ต้นเก่านะคะเนี่ย ต้นนี้สองปีแล้ว ปีเข้าปีที่สองแล้ว อันนี้ต้นใหม่ ดูต้นใหม่เขาดิ เพิ่งจะเริ่มออกดอกกระใบหงิกแล้วเนี่ยดูดิ มันเป็นโรคแบบนี้ค่ะ เฮ้ย
ไม่ง่ายนะการทำสวน
อืมไม่อยากจะพ่นยาเลย ปล่อยมันได้กินเท่าไหร่ก็เท่านั้น กินไม่ไหวหรอกพริกอะกินแค่แบบ
โอ้ยเม็ดเดียว
สองเม็ดสามเม็ดก็
วันหนึ่งกินได้เม็ดวันละเม็ดก็บุญแล้ว ปลูกอย่างนั้นแหละครับผม เอฟ ซี ท่านไหนว่างๆก็มานะคนอยู่ที่แถวราชบุรีเนี่ยมาเก็บเอาไปเลย ไม่หวงครับผมไม่หวง ปลูกเพื่อ ให้ทุกคนกินนะใครอยากเข้ามากินมาเก็บเอาเลย ข้างถนนนะครับผม เก็บเอาเลย บอกว่ามาจาก เอฟ ซี พี่สายชนสายขาวแค่นี้จบครับผมได้ทุกคน ไม่ต้องทะเลาะกัน ได้กินทุกคนครับผม ฟรี
ฟรี
ฟรีครับฟรี
พี่อาชน
นี่ของ
พี่อาชน
อืม
ฟรี
ไม่หวงครับไม่หวง
นี่ไงฟรีอ่ะ ฟรีเธออ่ะ ดูดิ
อืม อ่า
เหงื่อแตก
เอาละสามนาทีแล้วมั้งแค่นี้พอ อ่ะขอบคุณนะครับเข้ามาที่เข้ามาชมให้กำลังใจในการทำสวนทำไร่ของผม อัปเดตให้ดูแค่นี้พอวันหนึ่งเอาสองร่องสามร่องพออย่าไปเอามากมาย เกินตัวก็ไม่ไหวเหนื่อย สวัสดีครับผมขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ